ดีจะมีทางลุ้น ยอมลงทุนตักเบอร์ทุกวัน เจอจังจังแอบมองตาค้างมองเลี้ยวหลังเกือบลืมหายใจ อยากจะ I love you คิดแล้วทำไมเธอต้องควรฟัง แต่พอเธอหันมาตาประสานกันมันจะบ้าตายเป็นไปได้ไง ว้ายว้ายโอ้ยประเทืองนี่หว่า ว้ายว้ายโอ้ยประเทืองนี่หว่า เป็นไงดีจะมีทางลุ้น ยอมลงทุนดักรอทุกวัน เจอจังจังแอบมองตาค้างแอบมองเลี้ยวหลังเกือบจะลืมหายใจ อยากจะ I love you คิดแล้วทำไมเธอต้องควรฟัง แต่พอเธอหันมาตาประสานกันมันจะบ้าตายเป็นไปได้ไง เอ้ย ว้ายประเทืองนี่หว่า ว้ายว้ายว้ายประเทืองนี่หว่า ว้ายว้ายโอ้ยประเทืองโอ้ยประเทืองโอ้ยประเทืองนี่
ค่ะ ขอเชิญอาจารย์ต้องเอ่อยืนด้านนี้เลยนะคะ